สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้มาทำความรู้จักนะครับเกี่ยวกับการใช้ for loop นะครับในภาษา Java ซึ่ง for loop นะครับก็เป็นคำสั่งที่เราจะใช้ในการวนรอบนะครับแบบที่เราสามารถที่จะ กำหนด condition ได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างของการ ใช้งาน for นะครับในพื้นฐานของการเขียนโปรแกรมด้วย Java ซึ่งจะประกอบไปด้วย source code ดังนี้ครับ ครับพื้นฐานที่จะให้ Java นั้นสามารถที่จะรันโปรแกรมได้นะครับอันดับแรกก็คือ มาก่อนนะครับในที่นี้เราสร้างคลาสนะครับตั้งชื่อคลาสว่า test ศูนย์หนึ่งนะครับประกอบไปด้วย method main นะครับซึ่ง method main ก็จะเป็น method พื้นฐานที่จะให้ตัวโปรแกรมนั้นสามารถที่จะทำงานได้นะครับ ส่วนประกอบของ method main ก็จะประกอบไปด้วยคำสั่ง public static void main string argument นะครับ นี่ก็คือชื่อของ method ก็คือ method main สำหรับคำสั่ง for ที่ใช้ในการวนรอบครับ ก็จะ เขียนด้วยคำสั่ง for นะครับแล้วก็จะมีวงเล็บนะครับ ซึ่งภายในวงเล็บครับก็จะเป็นส่วนของ ค่าที่เราจะ กำหนดเริ่มต้นสำหรับการวนรอบนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นนะครับ initialize นะครับแล้วก็มี semicolon เป็นเครื่องหมายสำหรับการแยกนะครับ นี่ก็จะเป็น value ที่ หนึ่ง สอง และ สาม ของตัว for นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยค่าเริ่มต้น ซึ่งจะกำหนดให้เป็น int หรือว่าเป็น integer นะครับ ค่าเริ่มต้นก็จะมีค่าเท่ากับศูนย์นะครับ ตัวแปร i มีค่าเท่ากับศูนย์ ต่อจากนั้นครับตรงกลางนะครับก็จะเป็น condition หรือว่าเงื่อนไข ที่เราจะให้ในการวนรอบตัวอย่างเช่นผมต้องการที่จะให้โปรแกรมทำการวนรอบจำนวน หนึ่งร้อย ครั้งนะครับเราก็กำหนด i น้อยกว่า หนึ่งร้อย ถ้ากำหนด i น้อยกว่า สิบ ก็คือให้โปรแกรมทำการวนรอบและตรวจสอบค่า i ถ้า i มีค่าน้อยกว่า สิบ นะครับ ก็จะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จก็จะทำการวนรอบไปเรื่อยๆจนกระทั่งเป็นเงื่อนไขตรงนี้เป็นจริงถึงจะ สำหรับ i บวกบวกก็จะเป็นการเพิ่มค่าให้กับตัวแปรนะครับ บวก สอง ตัวต่อกันในที่นี้ก็คือการ increment หรือว่าการเพิ่มค่าให้กับตัวแปรขึ้นไปทีละหนึ่งค่า ต่อจากนั้นก็จะเป็น statement นะครับ หรือว่าคำสั่งที่อยู่ภายใน for เราสามารถที่จะกำหนดคำสั่งต่างๆ ได้ตามความต้องการ ในที่นี้จะใช้ system dot out dot println ไว้ทำการ print รอบในการวนแต่ละครั้งนะครับ ของตัวแปร i เมื่อทำการ run นะครับ เราก็จะได้การวนรอบจำนวน ทำการ print นะครับ system dot out dot println จำนวน ศูนย์ถึงเก้า นะครับ รอบแรกครับ i มีค่าเป็นศูนย์นะครับ ก็จะทำการ print ค่าศูนย์ออกมา จากนั้นศูนย์ครับ เมื่อมีการ กำหนดเป็น increment ก็จะทำการเพิ่มค่าจากศูนย์เป็นหนึ่งนะครับ และตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ หนึ่ง ก็ยังน้อยกว่า สิบ ก็จะทำการ print ค่า หนึ่ง ออกมา ตัวนั้นก็จะทำการเพิ่มค่า i จาก หนึ่ง เป็น สอง นะครับ และทำการตรวจสอบ สอง ยังน้อยกว่า สิบ ก็ทำการ print ออกมา จนกระทั่งนะครับ เพิ่มค่า i เป็น เก้า นะครับ เก้า น้อยกว่า สิบ นะครับ ก็ทำการ print ออกมา และ increment ค่าของ เก้า เป็น สิบ นะครับ ซึ่งก็จะ ทำให้เงื่อนไขตรงนี้นะครับ เป็น เท็จนะครับ ก็จะออกจาก loop นั่นเอง และนี่ก็คือรูปแบบของการใช้งาน for นะครับ ในภาษา Java เบื้องต้นครับ ขอบคุณครับ